สวยอะคุ้มนี้สวยอะคิด เนี่ยคุณคิด อุ้ยเมื่อเช้าเนี่ย อันนี้ก็มะม่วงโอ้โหนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ add ไลน์ @petssy coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว เชียร์ส ดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปรีวิวสวนลุงคริสนะคะ นานมากแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้ไปรีวิวนะคะ ไปดูซิว่ามีอะไรนะคะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ออกผลออกอะไรบ้างนะคะ โซดาก็คาบไม้ค่ะ อยากเล่น มีแฟนทางบ้านบอกว่าFC say Chris โซดาคาบไม้อะโซดา have wood เขาอยากจะมีเพื่อนเล่น She need people play with her อันนี้นะคะ โต๊ะของเราก็ยังไม่ได้มานั่งกินเลยนะคะ แต่ซื้อมามีแต่ทีมงานเรากับเยม่องนะคะ อ้าว โซดา อันนั้นโรสแมรี่ค่ะโรสแมรี่นะคะ เมื่อกี้โซดา <laughs> วิ่งชนไอ้ที่ตักผงค่ะ ก็พี่แดงก็เพิ่งตัดหญ้าไปค่ะ ก็เลยดูโล่งๆ ดูสะอาดตานะคะ อันนี้ผักอะไรไม่รู้นะคะ แม่บอกว่ากินกับลาบ กินกับซุปหน่อไม้อร่อยค่ะ พี่แดงเอามาให้ค่ะ เนี่ย can eat with bamboo soup เออ แม่บอกกินกับซุปหน่อไม้อร่อย เอามาปลูกไว้ ส่วน นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นใหม่นะคะ ใช่ กล้วยก็เหลืองแล้ว แต่ยังไม่ อันนี้โรสแมรี่ค่ะ ซื้อมาเดี๋ยวว่าพี่ซีว่าจะเอาไปเพาะพันธุ์อยู่นะคะ จะลองเพาะดู ส่วนอันนั้นกล้วยค่ะ ไอ้ต้นนั้นเนาะเราตัดกินไปแล้วนะคะ ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ไอ้ต้นข้างในนะคะ ตัดกินไปแล้ว ต้นนี้ก็ลูกก็ยังไม่นั่นค่ะ เริ่มจะแก่แต่อันนี้แก่แล้ว เนี่ยคุณคิด อุ้ยเมื่อเช้าเนี่ย มันมีเหลืองตรงนี้ อันนี้เริ่มเหลือง เนี่ยมาตัดกินจากต้นได้เลยนะเนี่ย โหย tomorrow
Tomorrow.
เนี่ยว่า cut from but keep all only cut
Only take the tree.
ตัดเฉพาะไอ้ที่มันนั่นค่ะ กินจากต้นค่ะ มันจะอร่อยมากค่ะ ก็นี่ค่ะคราวก่อนนะต้นตรงนี้ ต้นตรงนี้ค่ะ อันนั้นก็น้องเป็ดเราค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ วันนี้ก็เพิ่งไปเอาอาหารเป็ดมาค่ะ กระสอบหนึ่งค่ะ สอบ500 บาทค่ะ กินกันเก่งมากเลย นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ บรรยากาศเนี่ยข้าวก็ลมค่ะ แฟนทางบ้าน ลมเริ่มมาแล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าฝน ฝนจะหมดนะคะ อยากให้ฝนหมดแย่แล้ว อันนี้ก็ต้นอันนั้นนะคะ ที่ป้าเพซซี่ชอบใบเขาอะ รู้สึกต้นอื่นๆนี่ก็เมื่อก่อนมันมีต้นพริกเนาะ ตอนนี้ต้นพริกก็ พี่แดงก็ ถอนไปละ เพราะว่ามันเน่าค่ะ รากเน่า แต่ต้นอันนี้ยังอยู่ค่ะ แล้วพี่แดงก็เอาดอกดาวเรืองค่ะ มาโรยปลูกไว้ค่ะ ก็พอตัดแล้วพอมันพื้นมันไม่แฉะค่ะ เดินมันก็เดินสะดวกค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นคล้ายๆไม้ประดับ แต่แอบมีใบ อะไรนะ ใบกะเพรานิดนึงค่ะกะเพรา มีกะเพราด้วยคริสเนี่ย แล้วต้นอันนี้แบบว่าโอ้โหทนมาก ในวิทยาลัยที่อุบลนะคะ เยอะมาก มีทั้งสีขาว สีชมพู สีแดงค่ะ อันนี้ของป้าเทซี่ก็มีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูค่ะ เอามา3สีเลย เนี่ยทนค่ะ ไม่ว่าจะโอ้โหแดดหรืออะไรนะคะ ฝนตกมาไม่หยุดนะนางก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ สะท้อนกับแสงแดดค่ะ สวยเชียว อันนี้ก็ออกพรรษาแล้วเนาะ คนก็เริ่มจุดนู่นนี่นั่น และเดือนหน้าก็น่าจะเป็นลอยกระทงค่ะ ส่วนอันนี้ก็ต้นนี้ก็โอเคนะคะ สวย เริ่มโตแล้วค่ะ ดอกเริ่มสะพรั่งแล้วค่ะ มันเริ่มเข้าหน้าหนาวค่ะ ดอกมงดอกไม้เริ่มออกดอกกันค่ะ นี้ก็ดาวเรืองค่ะ พี่แดงเอามาโรยไว้ ส่วนอันนี้ค่ะ ต้น อะไรนะ เนี่ย ต้นกระดาษ ป้าพิซี่จะเรียกต้นกระดาษค่ะ โอ้โห โตขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย ต้นเดียวนะคะ โอ้โห ดูค่ะ พี่แดงฟันไปไม่รู้กี่รอบนะคะ กลายเป็นแบบ จะกลายเป็นทรงเลยนะคะ เป็นศิลปะไปเลย ตัดไปไม่รู้เท่าไหร่ว่ามันโตเร็วค่ะ ต้นกระดาษ ที่มันอยู่ในถังอย่างนี้นะคะ ยิ่งขึ้นเร็ว ส่วนอันนี้ก็ ทองอุไรค่ะ ต้นนี้ที่แบบรากมันเน่าไปอะค่ะ แล้วพี่แดงเขาก็เลยตัดออก แต่ตอนนี้กำลังขึ้นมาใหม่ค่ะ จากตอเก่าของเขาอะค่ะ ที่รากมันเน่าให้มันเหลืองไปเห็นไหมนี่ค่ะ ตอขึ้นจากตอเดิมค่ะ ตัดไปเลยค่ะ เนี่ยทองอุไร และนี่ก็นี่ค่ะ ดาวเรืองเต็มไปหมดเลยค่ะ ละดาวเรืองค่ะ พี่แดงเอามาโรยค่ะ เนี่ย ตอนนี้ขึ้นสวยเลย อันนี้รากไม้ศิลปะของเราก็อยู่ดีค่ะ โดนฝนก็ไม่สะทกสะท้านค่ะ ต้นสะแบงค่ะทน โอ้ยนี่พุ่มนี้สวยค่ะ ดาวเรืองแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นดอก อุ๊ยสวยอะพุ่มนี้สวยอะคิด พุ่มนี้สวยมากเลยอะ ดาวเรือง อันนี้ก็ศิลปะค่ะ <laughs> ปะเฟซี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไอ้ทองอุไรต้นนี้ดีหน่อยค่ะ ทองอุไรต้นนี้รากไม่เน่าค่ะ นางป้าพิซี่นะคะ ซื้อมาเสียบไว้3ต้นในตอนนี้ออกดอกเต็มไปหมดเลยสวยค่ะ หน้านี้เป็นหน้าของเขาโหพึ่ง ผึ้งค่ะพอเห็นดอกไม้ก็ มาตอมเนาะของสวยๆงามๆเนี่ยสวยดี เห็นไหมคะ ข้าวก็เริ่มจะออกรวงเหลืองกันแล้วนะคะ เริ่มจะออกรวงเหลืองละ ส่วนอันนี้ก็ดาวเรืองเหมือนเดิมค่ะดาวเรืองทั้งนั้นเลยค่ะ พอฝนเริ่มไม่มีค่ะหญ้ามันก็จะไม่ค่อยขึ้นค่ะพอตัดไปแล้วมันก็จะอยู่ได้นานและพื้นมันไม่แฉะเวลามาเดินแบบนี้มันก็จะโอเคค่ะอันนี้มาดูค่ะรากของลุงคิดค่ะ โอ้แม่ลุงคิดอุ้ย อุ้ยเนี่ย กูดอ่ะ อันนี้เหมือนเล็บมือเลยนะคะ look like the nail
Yeah.
เหมือนเล็บมือ เหมือนเล็บมือเลยค่ะนี่รากนี้ก็นี่ค่ะ คิดมาทำเต็นท์ไว้ ก็พอผ่านหน้าฝนไปค่ะก็ยังสวยเหมือนเดิมอันนี้ต้นกล้วยตรงนี้ก็ เริ่มแตกหน่อแตกอะไรแล้วนะคะผ่านไป 3 4 5 เดือนค่ะ ป้าเพรชชี่ก็ไม่ได้มาเฟรมแถวนี้นานเนาะอันนี้ไม้ค่ะที่ป้าเพรชชี่ซื้อมาคราวก่อนนั่นนะคะ พี่แดงเอามาเก็บไว้ตรงนี้ ก็ มีต้นดอกแครด้วยค่ะ ต้นดอกแครต้นจานตรงนี้อันนี้ต้นไอ้นั่นน่ะมังกรเนี่ยค่ะพี่แดงเอามาปลูกจากบ้านพี่แดง อันนี้ก็มะม่วงโอ้โหนี่ บักงูเงี้ยว นี่เดี๋ยวให้ยายม่องมานั่นเดี๋ยวยายม่องชอบเอาไปลวกไปนึ่งกินกับน้ำพริกค่ะ บักงูเงี้ยวหรือว่าบวบงูค่ะ ไม่รู้ใครเอา ต้นมะม่วงไปปลูกตรงนั้นค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่แดงหรือว่าเป็นต้นกล้วยด้วยค่ะ ไม่รู้เป็นพี่แดงหรือใครค่ะ อันนี้ผักหวานค่ะ แกงใส่หน่อไม้อร่อย อุ้ยนี่ดอกแคต้นนิดเดียวเองคิด มีดอกแล้วอะเนี่ยดอกแค ต้นนิดเดียวเองอะ อันนี้มันหน้าดอกแคหรือเปล่าเนี่ยอากาศกำลังจะเปลี่ยนค่ะดอกแคดอกแคเขาก็จะออกปลายฝนต้นหนาวก็ให้กินดอกแคค่ะ อันนี้ผักหวานค่ะเอามาเสียบๆไว้ตอนนี้เริ่มแตกอีกหน่อยนะคะของกินแถวนี้นะคะจะเยอะมากเลยนะคะ ก็ปลูกไว้ส่วนใหญ่ก็เป็นทีมงานนั่นแหละค่ะ ทำให้ทีมงานแล้วบางทีคน ลูกหลานแถวนี้ค่ะบางทีเขาแกงเขาอะไรกลางคืนมาขอผักอะค่ะ มาขอบางทีไปเคาะขอกับยาม่องค่ะยาม่องนอนดูข่าวอยู่ ก็บอกขอใบแมงลักหน่อยขอตะไคร้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าไปตัดเอาเลยนะคะ พอเราก็ปลูกไว้กินกันนี่แหละค่ะ เพราะเราไม่ได้ปลูกขายปลูกอะไรนะคะนี่ค่ะ อันนี้มันสำปะหลังหรือว่ามัน5 นาทีนะคะ ยอดนี่นึ่งกินกับน้ำพริกได้นะคะอร่อยด้วยค่ะมันจะ มันฝาดๆค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยพอตัดแล้วก็จะโล่งแบบนี้ค่ะ จะโล่งแบบนี้เลย โอ้โหนี่มะระขี้นกคริส พี่แดงเขาเอามาปลูกไว้อ่ะ อันนี้มันอันนี้มันนะเนี่ย อันนี้ potato นะคริส
Potatoes.
มันเป็นมันเป็นคล้ายๆมันแก้วอ่ะ
Real potatoes.
ใช่
Farang potatoes.
มัน ไม่ใช่ฝรั่ง potato
No. The sweet potatoes.
ไม่รู้อ่ะมันไทยนี่แหละ
Okay.
หัวมันอ่ะเอาทำขนมหวานอร่อยเนี่ย ยอดมันก็นึ่งกินกับน้ำพริกได้ อันนี้ก็ใบโอ้โหอันนี้ป้าพี่ซี่ก็ไม่ได้มาถ่ายนานเนาะอันนั้นก็ต้นกระเจี๊ยบนี่ค่ะ ต้นกระเจี๊ยบส่วนอันนี้ก็
Mulberry.
มันเบอรี่ มันเบอรี่นะคะโอ้โหนี่ เนี่ย ยอดเนี่ยอ่อมใส่ปลาอ่อมใส่กบอร่อยนะ มะระขี้นกเนี่ย พี่แดงเขาดูแลดี เนี่ย ปกตินะปลูกกับยายม่องไม่เคยขึ้นเลย ตายหมด นี่ขนาดโดนน้ำท่วมไปนะคะ อันนี้ใบอันนี้ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่นะคะ ใบโหระพาค่ะ ป้าเพซี่เคยซื้อใบแมงลักมาพอใส่ตู้เย็นน่ะมันช็อตหรือมันน็อกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ฝรั่งเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นขี้นกหรือเปล่านะคริสถ้าเป็นขี้นกนี่ว้าวเลยอุ้ยนี่คริส
ปกติ
ออกลูกแล้วนี่
Oh, good.
นี่มาดูสิ อุ้ยออกลูกแล้วจ้าเห็นลูกแล้ว เนี่ยอยู่มาลุก <laughs> เนี่ยรอเนี่ย
Oh, yes.
ใช่
I see people protect them with the plastic
ใช่ใช่ เอาใช่ใช่ใช่ให้ไม่แมลงด้วยแมลงไม่มาแล้วใช่ให้เดี๋ยวให้พี่แดงเขาเอากระดาษก็ได้
so the birds cannot eat it. แมลง and birds.
เอาอะไรก็ได้มามัดไว้มีข้าวด้วย <laughs> นี่ค่ะต้นข้าวค่ะมาขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนค่อยนั่นอันนี้ก็ผักหวานค่ะ เนี่ยผักหวานเขาก็มีลูกแบบนี้นะคะ เหมือนลูกอยู่ใต้ใบเลยค่ะผักหวานในเนี้ย นานแล้วนะไม่เคยเห็นลูกผักหวาน เนี่ยลูกเขาอะเต็มเลยค่ะเนี่ย ลูกขาวๆเนี่ย นึ่งกินได้นะคะ เนี่ยลูกผักหวานนะ นี่ค่ะต้นดอกแคนะคะจากตอนแรกเราคิดว่ายังไงก็จะไม่นั่นนะคะ อันนี้รอดโอ้โหไม่รู้พี่แดงเอาอะไรมาโรยอีกนะเนี่ย ผักของพี่แดงทั้งนั้นนะคะ เขาเอามาโรย นี่เนี่ยค่ะใบแมงลักเนี่ยเวลาเนี่ยค่ะน้องแถวเนี้ยค่ะเวลาเขาออกมาอะไรกลางคืนก็มาขอใบแมงลัก แล้วก็บอกเอ้ยเข้าไปเอาเลย เนี่ยก็พอได้กินนะคะ อันนี้พอเขาเป็นดอกอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะร่วงนะคะ พอเวลาฝนมาคราวหน้าเราไม่ต้องมาปลูกแล้วนะคะแต่เขาจะขึ้นของเขาเองค่ะ เขาจะขึ้นของเขาเองเห็นไหมนี่ยังพูดไม่ทันนั่นเลยค่ะนี่เห็นไหม เนี่ยขึ้นเองค่ะ จากนี่แหละค่ะ จากไอ้ที่เขาร่วงไงแหละ เราซื้อมาเลี้ยงแค่ครั้งเดียวนะคะ ซื้อมาปลูกครั้งเดียวจากนั้นค่ะ เขาก็จะเป็นเบี้ยของเขาเองค่ะทีเนี้ย เต็มไปหมดเลยคิดมาลุกสิ baby baby ใบแมงลักอะ a lot เลย เนี่ย เขาบอกว่าปลูกใบแมงลักเนี่ยหรือว่าใบโหระพาอะไรก็ช่างนะ One time you just to make now baby a lot them come for themselves
Yeah.
เนี่ย from the seed เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย from seed them นั่นน่ะ
Yeah.
เนี่ย จากต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่แล้วก็ถอนออกได้ เพราะว่าไอ้ต้นเล็กๆของมันก็จะขึ้น ก็จะกลายเป็นวนเวียนไป อย่างตะไคร้นี่ก็ได้กินได้เรื่อยๆนะคะ คือผักสวนครัวเนี่ยเราปลูกครั้งเดียวนะคะ ที่ป้าเพซี่สังเกตนะคะเขาจะแพร่พันธุ์ออกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ ต้นดอกแคนี่ก็ใหญ่ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็นี่ ใบยี่หร่านะคะ เนี่ยเขาแพร่พันธุ์ค่ะที่ป้าเพซี่ไปซื้อคราวนู้นนะคะต้น20 บาท นี้เอามาปลูกก็โอ้โหแพร่พันธุ์ส่วนต้นจานค่ะเขาขึ้นเองค่ะเขาใบเขานั่นมาอีกหน่อยเขาจะต้นใหญ่กว่า ตอนนี้เขาก็ชนอยู่กับต้นดอกแคนะอีกหน่อยเขาจะใหญ่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้พันธุ์ใหญ่ค่ะ ต้นจาน อันนี้ใช้หมดเลยค่ะ ค่ะก็ รีวิวมาพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ป้าไปซี่กับลุงคิดนะคะน้องสดานะคะ นอนเล่นกัดไม้อยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ ป้าเพชซี่กับลุงคิดรัศดาก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ bye bye พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ